ชักเริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยไหวแล้วก็ขอลาออกอาจารย์หมอก็ บอกให้ออกเถอะเดี๋ยวมันตายคาโรงพยาบาลแน่นอนก็มีอาการตาม ตามภาวะไปหาหมอหมอก็ให้ยา ลดกรดในกระเพาะอะไรคือเขาบอกว่าไอ้ค่ามะเร็งตัวนั้นเนี่ย มันขึ้นได้ถ้าเราเป็นตับอักเสบแล้วมันตับแข็ง ค่าตับมันผิดปกติเพราะนั้นค่าตัวนี้มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงทำอัลตราซาวด์ทีไรก็เจอเงาทุกที แล้วพอถามหมอว่ามันเงาอะไรก็ไม่มีใครตอบได้ไปทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ก็ก็เห็นเป็นเงา เงาที่ตับซึ่งเขาบอกว่าจะจะให้นั่นๆก็ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ บอกจะมายุ่งตัดชิ้นเนื้อไปตรวจมันก็เจ็บไม่ยอมเจ็บไม่ยอมเจ็บไม่เอาอะไรแล้วบอกไม่เอา ได้ไปเมืองจีนอยู่พักครั้งหนึ่งพอดี สามีอ่ะเขาไปประชุมก็ตามเขาไปแล้วก็ ก็ไปหาหมอจีนที่นู่นแล้วเขาก็จัดยามาให้จำได้ว่ากินดีหมี เขาให้ดีหมีมากินหกเดือน โอ้ซึ่งมันเป็นอะไรที่ขื่นขมขม สุดในชีวิตแล้วมันเป็นน้ำมันน้ำมันเป็นเกล็ดแล้วก็ต้องเอามาใส่แคปซูลแล้วก็กิน แล้ว ซื้อนิดเดียวก็ไม่ได้ต้องซื้อตามคอร์สเขา แล้วตอนนั้นก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ว่าเครียดมากก็อยู่ๆก็อาเจียนเลือดสดๆก็ออกมา ไปโรงพยาบาลธนบุรีแล้วกัน ก็รักษาไปตามอาการไปคือก่อนหน้านั้นมันเคยมีที่เลือดมัน เลือดมันหายไปจากตัวไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรหมอเขาบอกเลือดกินเลือดตัวเองรักษากินยาสเตียรอยด์ไปจนกระทั่งผลเลือดค่าเลือดมันปกติก็เลิกกินยาก็รักษาอยู่นานพอสมควรทีเดียวอ้วนฉุเลยกลมเหมือนตุ๊กตาเลยก็ไปอยู่เชียงใหม่กัน ก็ก็ไปเกิดอาการไม่สบายอีกเป็นระยะระยะ จนกระทั่งมีอาเจียนเป็นเลือดอีกอันนั้นก็ต้องล้างท้องส่องกล้องล้างท้องมีอาจารย์หมอที่เชียงใหม่เนี่ยเขาทำวิจัยเรื่องไวรัสตับอักเสบเคยพยายามจะรักษาตับอักเสบบี เจาะเลือดแล้วไวรัสตับอักเสบบีมันหายไปมันหายไปได้ไงก็ไม่รู้แต่ไวรัสซี ก็พอดีก็เจอหมอเจออะไรแล้วก็ได้ยงได้ยามาก็กินยาไปหกเดือนระหว่างที่กินยาเนี่ยมันก็มีอาการเนี่ยที่อาเจียนเป็นเลือด แล้วทีนี้พอกินยาครบคอร์ส หมอเขาเจาะเขาก็บอกไวรัสซีหายแล้วนะ ข่าวดีข่าวดีคือไวรัสซีหายเออเขาก็ขอตรวจร่างกายใหญ่เลย ข่าวดีผสมข่าวร้ายคือข่าวข่าวดีก็คือไวรัสซีไม่มีแต่ข่าวร้ายคือที่ตับเนี่ยมันเห็นก้อนชัดแหละ มันขึ้นมาสองสามก้อนแล้วหมอเขาก็บอกว่าต้องต้องรีบจี้นะ จี้เอาออก เพราะว่าถ้าไม่จี้ภายในสามเดือนมันจะใหญ่มากแล้วจะทำอะไรไม่ได้แล้ว เขาบอกก็ต้องไปจี้ที่โรงพยาบาลรัฐบาลที่ใหญ่ๆของเชียงใหม่ รักษาก็ตายไม่รักษาก็ตาย แล้วแล้วเจ็บตัวก่อนตาย ไม่เอาดีกว่า <laughs> ไม่เอาดีกว่า